สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอมาเปลี่ยนป้ายนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะลูกค้าเนี่ยได้รับนะคะ ป้ายขาวแล้วนะคะ นี่นะคะคันนี้ก็จะเป็นยาริสนะคะที่เพิ่งออกใหม่นะคะ โอก็มาเปลี่ยนป้ายนะคะถึงที่ทำงานเลย ลูกค้านะคะก็เพิ่งเลิกงานนะคะเขาก็กำลังจะเดินมา ระหว่างรอนะคะ โอก็เปลี่ยนป้ายนะคะสำหรับลูกค้านะคะทุกท่านนะคะที่ถึงเวลานะคะที่จะเปลี่ยนป้ายขาวแล้วนะคะ เราก็มีการทำคืนเงินนะคะ 2,300 บาท ให้นะคะ เอาทำไมติดเกินอ่ะอ๋อไม่เกินหรอก ป้ายขาวนะคะก็จะเป็น 3861 กบ 3861 นั่นเองนะคะ ส่วนเงินที่ว่าคืน 2,300 บาทเนาะตรงนี้เราจะมีการโอนเงินคืนให้นะคะ ผ่านธนาคารบัญชีนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทจะโอนเงินคืนให้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถป้ายแดงนะคะสามารถทักหาโอได้เนาะเรามีการบริการถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับจองนะคะ หรือว่าคุยรายละเอียดนะคะ เงื่อนไขได้มายังไงนะคะ เราสามารถคุยกันได้นะคะทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามานะคะ ก็ได้เปลี่ยนป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากได้รถป้ายแดงนะคะ บริการถึงที่แล้วก็ประทับใจนะคะฝากติดตามโอด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียด 0973575349 สวัสดีค่ะ